สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับทางช่องของเรานะครับก็จะมาแนะนำนะครับการรีโมทเข้า VPS นะครับ สำหรับขั้นตอนการรีโมทเข้า VPS นะครับก็ง่ายๆนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูขั้นตอนการรีโมทเข้า VPS จริงนะครับ แล้วก็การติดตั้ง EA จริงนะครับ วันนี้เราจะมาทดลองกันว่า VPS นะครับ VPS Forex ตัวหนึ่งนะครับ ตัวเริ่มต้นของทาง Hostinglotus นะครับ จะสามารถ install EA ของเราได้กี่ตัวนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาพิสูจน์กันนะครับ สำหรับการรีโมทเข้า VPS Forex นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ กดปุ่ม Windows นะครับที่คีย์บอร์ดหรือกดปุ่ม Start นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Remote นะครับ Desktop นะครับ แล้วก็คลิกที่ Remote Desktop นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนนะครับ เราไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ กดปุ่ม Start นะครับที่คีย์บอร์ดหรือคลิกนะครับที่ปุ่ม Start ที่ Windows ก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Remote นะครับ แล้วก็คลิกที่ Remote Desktop Connection นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรานะครับใส่หมายเลข IP นะครับที่เราได้มาจากการเช่า VPS นะครับสำหรับผมก็นี่นะครับ ผมก็กด Next เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับใส่ username แล้วก็ password ลงไปนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ใส่นะครับ username นะครับแล้วก็ password ลงไปแล้วนะครับ ให้เรากดที่โอเคนะครับ แล้วก็กดที่ yes หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะเข้านะครับเข้าสู่ VPS นะครับ VPS เหมาะกับการรันนะครับรัน EA เพราะว่าเราไม่ต้องมากังวลเรื่องไฟดับนะครับไฟตกอย่างเงี้ยนะครับ EA ของเราจะสามารถทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาพิสูจน์นะครับว่า VPS ที่เราเช่ามานะครับ ตัว Forex 1 นะครับของค่าย Hostinglotus นะครับว่าจะสามารถนะครับ รองรับนะครับ EA ของเราได้กี่ตัวนะครับ วันนี้เราก็จะพาทุกท่านมาพิสูจน์กันเลยนะครับ เมื่อเราเข้าสู่ VPS ของเราแล้วนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ Copy ตัวโปรแกรม MT4 นะครับของโบรกเกอร์ที่ท่านใช้งานอยู่นะครับ มาวางที่ตัว VPS ได้เลยนะครับสำหรับผม Copy มาแล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็วางนะครับ เมื่อเราวางเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปที่ตัว โปรแกรมนะครับ MT4 ของเรานะครับ หลังจากนั้นก็กด next นะครับ โปรแกรมก็จะทำการติดตั้งนะครับ install นะครับ ตัวโปรแกรม MetaTrader 4 นะครับ ลงไปที่ VPS ของเรานะครับ เมื่อนะครับโปรแกรมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้คลิกคำว่า finish นะครับ เมื่อเราคลิก Finish แล้วให้รอสักครู่นะครับ โปรแกรมก็นะครับจะทำการ ติดตั้งนะครับลงที่ VPS ของเรานะครับ เมื่อโปรแกรมนะครับ ปรากฏขึ้นมาแล้วก็ให้เราทำการล็อกอินนะครับ สเต็ปง่ายๆของการล็อกอินโปรแกรม MT4 นะครับ ให้เลือกที่เซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคนะครับ โปรแกรมของเรามาแล้วนะครับ สำหรับนะครับขั้นตอนการล็อกอินนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับเลือกนะครับเซิร์ฟเวอร์ที่ทุกท่านใช้งานอยู่นะครับ จากแท็บ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปดูวิธีติดตั้งกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการติดตั้ง MT4 บน VPS นะครับ ตัวนี้นะครับผมต้องเลือกที่ เซิร์ฟเวอร์นะครับที่ผมใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็คลิกถัดไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็กรอกนะครับหมายเลข MT4 ของเราลงไปนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกรอกนะครับ หมายเลข MT4 แล้วก็ password ก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็กรอกนะครับ หมายเลข MT4 แล้วก็ password เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อล็อกอินเข้าไปนะครับ ทาง MT4 นะครับก็จะทำเชื่อมต่อกับบัญชีของเรานะครับ ตอนนี้เราเชื่อมต่อบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วขั้นตอน
Incoming mail.
ทางผมจะพาทุกท่านนะครับ มาติดตั้งตัว EA นะครับ แล้วก็ลองติดตั้งดูนะครับว่า EA ของเรานะครับ จะสามารถ ตัว VPS ของเรานะครับ จะสามารถรันตัว EA ได้กี่พอร์ตนะครับสำหรับแพ็กเกจเริ่มต้นนะครับ เมื่อเรานะครับติดตั้งโปรแกรม MT4 แล้วก็ล็อกอินนะครับเข้า โปรแกรม MT4 เรียบร้อยนะครับ ให้เรานะครับไปติดตั้งคู่เงินให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือคู่เงินที่แนะนำจะมีทั้งหมด 19 คู่เงินนะครับ แล้วก็คู่เงินทั้งหมดจะอยู่ในไฟล์นะครับ ไฟล์ของ EA นะครับ ก็คือไฟล์นี้นะครับ ก็ไปดูแล้วก็คัดคู่เงินนะครับ ติดตั้งได้นะครับ สำหรับการติดตั้งคู่เงินนะครับ ก็มีแบบติดตั้งแบบโปรไฟล์หรือติดตั้งแบบทีละคู่เงินนะครับสำหรับการติดตั้งแบบโปรไฟล์ก็สามารถไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะครับ ผมจะลงคลิปไว้แล้วนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ผมจะพาติดตั้ง EA Million นะครับ ลงบน VPS พอร์ตจริงนะครับ แล้วก็มาดูกันว่านะครับ ผมจะติดตั้งไปทั้งหมด 3 พอร์ตว่า ตัว VPS นะครับ ตัวที่ผมเลือกแพ็กเกจที่ 1 นะครับ จะสามารถติดตั้ง 3 พอร์ตได้ไหม แล้วก็จะมีปัญหากับการรันไหมครับ เรามาทดสอบกันเลยนะครับ สำหรับการติดตั้ง EA นะครับก็ให้เรานะครับคลิก Copy นะครับโฟลเดอร์ทั้ง 3 โฟลเดอร์นี้จะอยู่ในโฟลเดอร์ EA Million นะครับ แล้วก็คลิกขวา Copy ได้เลยครับ แล้วก็ให้เราเปิดมาที่โปรแกรม MT4 ของเรานะครับ อันนี้จะเป็น EA Million เวอร์ชันเก่านะครับ ซึ่งผมเคยติดตั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวไม่เป็นไร ผมจะติดตั้งทับไปเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ Open Data Folder นะครับ มาที่ MQL4 นะครับ แล้วก็ คลิกขวานะครับ วางโฟลเดอร์ที่เรา Copy เมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็วางทับไปเลยครับ เราก็จะได้โฟลเดอร์เรียบร้อยนะครับ ก่อนหน้านะครับ อันนี้ผมติดตั้งไปแล้วนะครับ หากใครถ้ายังไม่ติดตั้งมันจะไม่ขึ้นตัว Million 5.4.2 ให้คลิกขวานะครับ แล้วก็ refresh หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ติดตั้งได้เลยครับผม แต่ก่อนติดตั้งก็ไปที่ Tool นะครับ แล้วก็ Option นะครับ มาที่คลิกที่ Trade นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกนะครับ ที่ช่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับ แล้วก็ ติ๊กนะครับเครื่องหมายถูกตามนี้เลยนะครับ แล้วก็กดโอเค หลังจากนั้นก็ติดตั้ง EA ได้เลยนะครับ การติดตั้งนะครับก็จะมี ให้ ดูตรงนี้นะครับ input นะครับ จะเป็นค่านะครับที่เราใส่มาให้แล้วนะครับ สามารถใช้ค่ามาตรฐานได้เลยนะครับ คลิกโอเคไปครับ แล้วก็ให้เราดูที่แท็บ Expert ตรงนี้นะครับ ถ้าขึ้นคำว่า install นะครับ เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือติดตั้งเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ คลิกนะครับ ติดตั้งอีกนะครับ ก็ติดตั้งที่ทุกคู่เงินนะครับ ก็ติดตั้งไปเรื่อยๆจนครบ 19 คู่เงินนะครับ การติดตั้งแบบเสร็จสมบูรณ์นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้จะต้องเป็น Auto Trading นะครับ เป็นสีเขียวอย่างนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะต้องเป็นรูปหน้ายิ้มแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะติดตั้งไป ทีละคู่เงินนะครับ ให้เรียบร้อย แล้วก็ผมจะติดตั้งทั้งหมดนะครับ3พอร์ตนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราติดตั้ง3พอร์ตแล้วนะครับ จะสามารถ รันได้หรือเปล่านะครับ มีปัญหาหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราติดตั้งนะครับตัว Tickmill นะครับ MT4 ไป2พอร์ตแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปติดตั้งตัว XCAP นะครับ สำหรับการติดตั้ง MT4 ของ XCAP ก็เหมือนกันนะครับ ก็ไปคลิกที่ตัวโปรแกรมนะครับ MT4 คลิก next นะครับ แล้วก็รอตัวโปรแกรมทำการติดตั้งสักครู่นะครับ ขั้นตอนติดตั้งก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกับ Tickmill เลยนะครับ ตอนนี้โปรแกรมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็คลิกที่ Finish นะครับ ต่อมานะครับก็รอนะครับโปรแกรมนะครับ ขึ้นมาสักครู่นะครับ เมื่อตัวโปรแกรมเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการล็อกอินนะครับ ด้วย ตัว MT4 แล้วก็ Password นะครับ เหมือนกันกับ Tickmill เลยนะครับ โอเค ครับเมื่อเรา ติดตั้งนะครับโปรแกรม MT4 ของ XCAP ไปแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนการล็อกอินนะครับ ให้เรานะครับเลือกที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปก็กรอกหมายเลข MT4 พร้อม Password นะครับ ครับก็ให้เรากรอก Password ไปนะครับ เสร็จแล้วก็กด Finish ครับ รอโปรแกรมนะครับ Connect สักครู่นะครับ ครับตอนนี้โปรแกรมนะครับก็เชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนการติดตั้งนะครับ คู่เงินนะครับ ให้เราติดตั้งคู่เงินนะครับ ไปจำนวน 19 คู่เงินนะครับ เท่ากับโบรกเกอร์ของ Tickmill เมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เราติดตั้งไปนะครับ เดี๋ยวผมขอติดตั้งคู่เงินก่อนนะครับ เมื่อเราติดตั้งนะครับคู่เงินไปครบเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะก็คือการติดตั้ง EA นะครับ การติดตั้ง EA Million นะครับ ก็เหมือนกับการติดตั้งกับโบรกเกอร์อื่นๆนะครับ ก็ให้ไปที่ Tool นะครับ Option นะครับ แล้วก็ไปที่ Trade ติ๊กถูกนะครับข้างหน้าเครื่องหมายหน้ากล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ เสร็จแล้วก็กด Expert นะครับก็ติ๊กถูกตามนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเราเซตค่าเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เราไป Copy นะครับ ตัวโปรแกรม EA Million นะครับ ก็ Copy นะครับ ทั้งหมด 3 โฟลเดอร์นี้เหมือนเดิมนะครับ ก็ Copy ไปได้เลยครับ ต่อมาก็ไปที่ไฟล์นะครับ Open Data Folder แล้วก็มาที่ MQL4 นะครับ แล้วก็คลิกขวาวางได้เลยครับนะครับ เมื่อการ Copy เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ไปกากบาทแล้วก็ Refresh นะครับ หน้า Expert Advisor อีกหนึ่งรอบนะครับ ตอนแรกนะครับเราเปิดมาจะยังไม่เจอให้เราคลิกขวา Refresh หนึ่งรอบครับ เราก็จะเจอกับโปรแกรมนะครับ Million นะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ ติดตั้ง EA Million นะครับ ก็ดับเบิลคลิกค่านะครับ สามารถใช้ค่ามาตรฐานได้เลยนะครับ แล้วก็คลิกโอเคนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะแนะนำนะครับ วิธีติดตั้ง EA นะครับ ให้การตั้งค่านะครับ เหมือนกับคู่แรกเลยนะ สมมติว่าคู่แรกเรามีการปรับเปลี่ยนนะครับ เป็นวันจันทร์นะครับ เปิด Monday นะครับ เป็นเปิด Open นะครับ ก็คลิกตรงนี้นะครับ เพราะว่าค่า default มาจะเป็น close นะครับ จะไม่เทรดวันจันทร์นะครับ หากเรามีการตั้งค่าตรงนี้นะครับ ให้เปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ เราไป install EA นะครับ เราก็จะต้องมานั่งคลิกนะครับ เปลี่ยนแปลงค่าตรงนี้จากค่ามาตรฐานนะครับ ทุกครั้งนะครับ แต่เรามีวิธีนะครับง่ายๆนะครับ โดยการเซฟเป็น template นะครับ อันนี้ผมมีการเปลี่ยน Monday นะครับ เป็น Open นะครับ หากเรามีการติดตั้งนะครับ Million เข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น close เหมือนเดิม เราก็ต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ครับ เป็น Open อย่างนี้นะครับ แต่หากเรามีการตั้งค่าแล้วเราให้เราคลิกขวาได้เลยนะครับ Template แล้วก็ Save Template นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น MONDAY นะครับ เป็น Open นะครับ ก็เซฟได้เลยนะครับ ต่อมาหากเราจะติดตั้งนะครับ EA ไปแล้วก็คลิกขวาได้เลยครับ Template แล้วก็เลือกนะครับเป็น Monday Open นะครับ EA ก็จะถูกติดตั้งเรียบร้อยนะครับ พร้อมกับการตั้งค่าที่เราตั้งค่าตอนแรกมาพร้อมกันเลยนะครับ ให้ทุกท่านนะครับติดตั้ง EA ไปให้ครบทุกคู่เงินนะครับ ตอนนี้ผมติดตั้ง EA นะครับครบทุกคู่เงินแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทั้งหมดตอนนี้ใน VPS Forex นะครับที่ชื่อว่าVPS Forex 1 นะครับของค่าย Hostinglotus ตอนนี้เราติดตั้งตัว EA นะครับไปทั้งหมด 3 พอร์ตนะครับ ตอนนี้นะครับเราสามารถเช็คนะครับจากตัวที่ Task Manager ได้นะครับ ว่าตอนนี้ทรัพยากรเราถูกใช้งานไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมสเปคของ VPS Forex 1 นะครับ ผมติดตั้ง EA ไปทั้งหมด 3 พอร์ตนะครับ CPU ใช้ไป 23 นะครับใช้ประมาณ 40 นะครับ 40% นะครับ Memory นะครับใช้ไป 62 นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับรันได้นะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทดลองนะครับติดตั้งไปแล้วก็ลองรัน EA ไปนะครับสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังว่าจากการติดตั้ง VPS Forex 1 นะครับของค่าย Hostinglotus นะครับกับจำนวน EA ทั้งหมด 3 พอร์ตนะครับ ว่าจะสามารถใช้งานได้ไหมแล้วก็จะมีปัญหาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังในคลิปหน้านะครับ พร้อมกับพาติดตั้ง EA นะครับไปที่ VPS Forex 2 นะครับของค่าย Hostinglotus นะครับว่าตัวเราอัปเกรดขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับ ว่าจะสามารถติดตั้งได้มากกว่า 3 พอร์ตหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมอัปเดตให้ฟังนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไง ผมจะอัปเดตให้ฟังนะครับ ตอนนี้ผมขอทดสอบรันไปก่อนนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ หรืออยากจะติดตามสาระดีๆของเรานะครับ ฝากกดติดตามที่ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีข่าวสารนะครับ อัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะครับ หรือใครอยากจะใช้งาน EA ของเราก็เข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับที่ eamillion.com นะครับ เราจะมีระบบเทรดแจกฟรี แล้วก็มีเนื้อหานะครับ องค์ความรู้ต่างๆ ให้ทุกคนได้ศึกษาด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ